สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมครับผม ก็วันนี้เราก็มาหาเพื่อนนะครับ มาดูดีเพื่อนผมทำอะไรอาชีพเขาทำอะไรเนี่ย ไม่ได้เจอกันนะครับเป็นทหารด้วยกันนะครับผมเป็นทหารด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้ครับผม ชิปหายแล้วโอ้โห สภาพ สุดยอดครับผม โอ้โห รถ เนี่ยรถขนลงศพครับผมเนี่ยครับผม ญาติเขาจะกล้านั่งหรือเปล่าเนี่ย สุดยอดครับสุดยอด พอดีเขาจะสั่งหินสั่งทรายนะครับ ก็เลยมาดูพื้นที่หน่อย แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะครับน่าจะไปลงอีกที่หนึ่งนะครับ ก็ สภาพประมาณนี้ครับไม่เชิงว่าเหมือนเจ้าของโรงนะครับ ไม่น่าจะทำธุรกิจนะครับน่าจะขายพวก สมุนไพรใบพวกใบครับ เด็กเดิน <laughs> นี่ครับประมาณนี้นะโอ้ รถเยอะมากครับ ถ้ารถขนลงนี่นะครับ รถขนลง ใช้งานได้จริงนะครับ รถขนลง อุดหนุนได้ครับอุดหนุนได้นะครับ แน่นอนเลยว่า ธุรกิจเติบโตนะครับผมเนี่ย ชิว เนี่ยคันนี้น่าจะสุดนะครับสุดนี่ สุดนะครับ รีแมปกองหลักเนี่ยกองหลักเลยนะครับ ยอด อยากได้ไปดิ ไปออกอ่ะเอาไว้ส่งลง เอาไว้ส่งลงนะครับผมเนี่ย ครับ ปกติอีกร้านหนึ่งอยู่ใส่เกาะของเจ้าอยู่บ้านเนียงนะ อยู่ไอ้แค่ดงเลยเนาะ ครับก็เพื่อนกันนะครับก็เป็นทหารเหมือนกันนะครับ สมัยบุกเบิก นะครับ อันนี้ก็
ว่างๆก็มาอุดหนุน
นี่ครับก็ว่างๆใครที่ขาดโรงนะครับเนี่ยอุดหนุนได้ครับอุดหนุนได้นะครับร้านโรงของเรา จัดส่งถึงที่ครับผมเนี่ยรถด่วนอีหลีครับด่วนอีหลีเนี่ยเขาแต่งจัดเต็มระบบนะครับ จัดเต็มระบบคือ ว่องไวกว่าต่อการทำงานนะครับผมเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับผมรถเขานี่ มันสุดจัดอยู่แล้วนะครับผมญาติไม่ต้องขึ้นนะครับขึ้นแต่โลง กับศพนะครับผมครับ นี่ครับยอดครับผม ก็ เจ๊อยากได้นะครับเจ๊อยากได้รถพ่วงมาสั่นมาไปขนโล่งนะครับผม เจ๊อยากได้รถพ่วงไปขนโล่งนะครับนี่เนี่ยครับชื่อเจ๊เนี่ยครับคือวัยรุ่นทำกินนะครับ ก็ต่อสู้มาด้วยกันนะครับ นานเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนแกก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยครับคือเขาดิ้นรนนะครับ เราดิ้นรนมา ถึงจะมีนะครับผมนะครับ
งามว่ะงามเลยเหรอ
ร้านโรงตั้งอยู่ที่บ้านดอนไม้ไฟนะครับตรงนี้น่าจะเป็นสาขาแรกหรือเปล่า สาขาแรกปะ
บอสาขาสาม
สาขา3นะครับตัวนี้นะครับ สาขาแรกอยู่ไหน
สาขาแรกอยู่ห้วยราช
เนี่ย
ห้วยราชบุรีรัมย์
ห้วยราชบุรีรัมย์นะครับผมนะครับ เห็นสวนกันดูอยู่รถ โอ้เนี่ยครับคนสู่ชีวิตเนี่ยครับ ประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตเรา
คือเจ้าอันลา
ละคนเฮาก็สู้ไปนะครับผม
สู้ไป สู้ไปต่างคนต่างสู้
มือนึงเฮาก็ต้องมีนะครับ
สู้เด้อ
เอาไปส่งโล่งเป็นปะ
เนี่ย
วิกเตอร์
รถเรา
อย่างนี้ยังไม่ได้ล่างว่าสิไปล่างแต่ฝนตก
มันอันนี้มันงงของสิวะ
ครับโอ้เสี่ยโออยากได้นะครับเสี่ยโอนะครับ อยากได้อยากได้
ถ้าไปตลาดนัดได้นะ
อยากได้ครับ
เขาในตลาด
รับจ้างคนลงในห้องนะครับ หินเป็นไงหิน เอาอยู่บ่
จะเอาลงอยู่
ครับ เอาลงหินเก็ตอะ หินเก็ตอะมันพอดี
อันนี้รุ่นนี้บอกรุ่นไหน
บ่เด้อหน่อยกว่านี้
ละเอียดก็เนี่ย
ยางนี่บ่นี่แล้วบ่นี่ตีนเลยเหรอ
แม่นี่พ่อได้ไปล้างรถพ่อมันไหลก่อน
หน่อยกว่านี้ แมน นิ่มตีนเลย ถือพร้อมถือกูมูนี่อีกหลายถือกูมูนี่หลาย
อะไรหินนะ
มีโรงทุกขนาดนะครับโรงเย็นก็มีนะครับให้เช่านะครับ เพื่อนผมเมื่อก่อนเคยไป จัดผ้าจัดอะไรช่วยอยู่นะผมว่าเมื่อก่อนนะ ผมไปจัดดอกไม้จัดอะไรช่วยมั้งครับเมื่อก่อน ผมก็จำไม่ได้นานแล้วนะครับ โอ้ผมก็ทำมาหมดทุกอย่างเลยครับผมนี่ เจ๊แกก็ทำมาหมดทุกอย่างเนี่ยเพื่อนผมไอ้รุ่นเดียวกันครับผมนี่ครับ ฉันไม่เข้าเรื่องแล้ว สายดีดหรือเปล่า
นี่ครับตัวเยี่ยมผมเลยครับ
สายดีดนะ โอ้ เส้นนี้ก็ วิ่งบ่อยครับ ผ่านบ่อยก็แวะบ้างอะไรบ้างครับ ไป ละค่อย มาเหรียญน้ำกันไหมเนาะ
โอเคครับ
ว่า
เดี๋ยวเขาไปเรียนน้ำอยู่ดอกเพื่อนไหม
<laughs> นั่นแหละอย่าไปเหรียญน้ำอยู่ งานหลายบ่ช่องนี่
มีออกมือ
ฮะ
ออกมือ
โอ
เมื่อ้คืนก็บ้านน้องยี่พิมพ์
น้องอีพิมพ์ตายบ่
เมียนจ่ายเมื่อคืน
ขึ้นของพ่อผม
อยู่พอเจ้าอยู่ฝั่งมัน
ขั้นใด ทรงดูกับเขานี่ขั้นใดนี่ ขั้นดำบ่คือขั้นไหน
ตามอายุการใช้งานคือขนาดออกมาก่อนหมู่
โอ้คุณอ่ะ
ต้องโดน
โอ้ แมปกล้องรักบ่
ร้านเนี่ย
กล้องรัก บ้าแน่นอนแท้นะครับ สุดยอดนะครับ มีที่ไหนครับร้านลงเนี่ย รถซิ่งครับเอารถซิ่งมาขนลงครับญาติไม่ต้องขึ้นครับขึ้นแต่ศพพอครับผมนะครับ
เข้าใจ
ทันใจครับผมนะครับ10 วิถึงหน้าเมนนะครับผม จัดไปนะครับไว้รุ่นส่งลงนี่เองนะครับ ร้านก็โอเคครับก็ มันอยู่ที่สาขา3นะตัวนี้นะครับบ้านดาวไฟเนี่ย สาขา2อยู่ไส
หืม
สาขา2อยู่ไส
บ่ได้นับเรียง
ไหน
มันหลายเนาะ
มันหลายเลย
แม่น เราบ่รู้เราสินับ
ร้านใหม่ที่ผมจะเอาหินไปลงนี้น่าจะ อันสุดท้ายบ่
ไหน
อันที่ว่า อันใหม่บ่
นั่งร้องล่ะ
บ่ไม่ดอก ไอ้อยู่เนี่ย
นั่งร่องอ่ะ
เออนั่งรองอะไรสุด
อันใหม่ ล่าสุดเลย
แต่ว่า มีลงอยู่สามหลัง
ฮะ
มีลงอยู่สามหลัง
บ่เป็นหยังนะครับใคร
ขายออกเบิด
ดีพวกขายออกหมด
เอาไปใส่ก่อนนะครับผมนะครับใครสนใจก็เอาไปใส่ก่อนนะครับเสี่ยโอเราบ่ยากดอก
เอาไปใส่ก่อน เอาเงินมาจ่ายพร้อมเด้อผมไม่ขายไปเลย
นะครับ <laughs> ว่าแม่นลักไปเลยตายหาเลยบ่ได้เด้นะครับ บ่ไหวบ่ไหวนะครับลักโลงนี่บ่ไหวนะทีมงานลักโลงเนี่ยนะครับ อ่ะไปดูคันแรกของ เนี่ยครับเสี่ยโอนะครับเนี่ย
เดิมเดิมทุกอย่าง
เดิมนะครับเดิมเดิมตลอด ไอชอนี่ครับผม มาแล้ว โอ้โห มันต้อง นี่ครับผมครับ รถส่งลง ก็ไล่สเต็ปประมาณนี้นะครับผม นี่ คอนี่ เบิดเท่าใดแล้วนี่คิดว่า
เฮ็ดไปเรื่อยๆไหม
ให้ไปเรื่อยๆ
แม่นเงิน 100 200นี่แหละ
นะครับ เงิน100 200นะครับ
เออ
ไปมาเป็นแสนครับผมนะครับเหมือน
เก็บไปไปมามา
หยอดกระปุกนะครับผม แล้วก็ว่าเราหยอดใส่รถเนาะ ครับในคนใจมันรักมันก็คือกันนะครับผมนะครับ บางคน มักรถมอไซค์บางคนมักรถสิบล้อบางคนมักรถกระบะแล้วแต่ครับผมแล้วแต่จะมักนะ เราจะไปเอาความคิดคนอื่นนะครับผม อยู่ที่เราทั้งนั้นแหละครับ
ร้อนแล้วข้างใน
ครับผมบาดไลฟ์สตรีม เราว่าเราสีไล่ครับรถ10 ล้อผมมาสันว่า นี่ครับ จีแล้วก็สิ่งเกินนะครับจวดสายจวดนะครับผม เบิร์นยางนะครับผม <laughs> โอ้ยนะจีก็ได้เนาะ ก็เพื่อนผมนั่นแหละครับรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับแต่ผมชอบเรียกจีนะครับ โอ้ไลสเต็ปเนี่ย100 200นะครับแต่ว่า100 200นี่คือ อยู่ในรถหมดแล้วนะครับเนี่ย100 200เป็นแสนนะครับ หยอดซุ้มือหยอดซุ้มือกันโอ้ หลายบาท อ่ะ ก็ ฝาคาร์บอนนะครับแก้มคาร์บอนนะครับ ก็ ฝากระโปรงของมอนซานะครับ ตัวนี้ ดิฟฟี่โอ้โหนะครับเรียงกัน
เอาเหมือนกันเลย
ฮะ
ทำกันเลย
นะครับเนี่ย แล้วก็ต้องจัดโอ้โหนะครับเรียงสวยงามครับผม เนี่ยคือรถส่งโลงครับ ไม่ใช่รถแข่งนะครับผมนะครับ พระยังบอกว่าโอ้ no
ไม่กอด
my god ครับผมนะครับ
ทันใจครับถึงวันเลย
ถึงวัดครับถึงวัดนะครับผมนะครับ ญาติไม่ต้องขึ้นครับผมนะครับ
ไอ้ตัว
ขึ้นแต่ศพก็พอลงกับศพนะครับผมนะครับ ถึงที่ครับผมออกตัวล้อฟรีนะครับ10 นาทีถึงวัดนะครับผม
ออกตัว
ตัวนี้ก็ X Series ไหมตัวนี้
ไม่ดูนะ
X Series เออนะครับ X Series นะครับตัวนี้
ดูได้มาดูคันนั้นก็พอครับสเต็ปเหมือนกัน
โอ้สเต็ปเหมือนกันครับผมเนี่ย สวยๆทั้งนั้น
เครื่องของเครื่อง
นะ โอ้ไม่เคยลำบากอย่าปากดีครับผมนะครับอ้าวสติกเกอร์นี่ได้เลยนะครับผม คนสู้ชีวิตนะครับเสี่ยโอกับ เจตุกนะครับ รุ่นเดียวกันครับรุ่นข่าวเราเดียวกันนี่แหละครับเกิดพ.ศ.เดียวกันนะครับ เพื่อนนั่นแหละครับ <laughs> ที่ผมชอบเรียกเสี่ยโอกับเจตุกนะครับผมนะ สเต็ปไล่นะ ห้องเครื่องไปไหน คันนี้ X Series ป่ะ ห้องเครื่องไปไหนคันนี้ เดิมๆครับใส่เทอร์โบเขาบอก
ไม่มี แต่มันเดิม
เดิมๆนะครับเดิมๆนะครับอันนี้เดิมๆนะครับ อันนี้ไว้ส่งญาติครับผมนะครับ คันพุ่นไว้ส่งลง คันพุ่น เจกับสิ่งคือกันนะครับ เอาวะเอาจะขั้น ไอ้ พ่วงพอจะได้ส่งศพ ส่งโลงส่งหยัง โหด วันนี้จะไป สาขาบุญย่ำเลย ไอ้แค้นดงไหม ขึ้นนี้เลยบ่ อ๋อ ช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับยุคโควิด คนก็บ่ค่อยตายปานใดดอก คนก็บ่ค่อยตายคนบ่อยากตาย <laughs> ช่วงนี้ งานก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็สนใจก็สั่งได้นะครับสั่งได้กับเรานะ เราบ่อยากดอก ออกโตรอฟรีเลยนะครับฮอดหน้าบ้านปั๊บ ถึงหน้าเมน10 วินาทีนะครับผมนะครับ
ไปเด้อไปแนะนำ
ไปแล้วก็โอเคครับผมไป เจอกันครับ ไป เราว่าจะไปตัดผมอีก นี่ครับ เมื่อก่อนมาอยู่มากินน้ำกันอยู่นี่แหละนี่อยู่บ้านเนี่ย โอ้เสียหมูมาแล้วไป เราไปดีกว่านะครับ ยังไงค่อยว่ากันครับผมครับ โอเคไป let's go สวัสดีครับ